สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนครูนพวรรณนะคะชัยวีรพันธ์วันนี้เราจะกลับมาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนสะกดคำต่อนะคะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มด้วยการหลักการใช้นะคะหลักการใช้ ไม้หันอากาศมอม้าอัมไม้หันอากาศมอม้านะคะกับอัมสระอัมนะคะ ข้อ สังเกตนะคะเกี่ยวกับการใช้ไม้หันอากาศมอม้ากับสระอำนะคะข้อ1นะคะคำที่เขียนไม้หันอากาศมอม้านะคะเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ รูปศัพท์เดิมนะคะเป็นมอม้านะคะอย่างเช่นคำว่า กัมปนาตนะคะคัมภีร์ รำพานะคะ รูปศัพท์ นะคะ สัมพันธ์สำริดนะคะแล้วก็อุปถัมภ์นะคะ สองนะคะคำที่เขียน อำนะคะสระอำนะคะ อาจเป็นคำไทยแท้เช่นคำว่ากำ คำดำ จำ ลำ หรือคำยืมมาจากภาษาต่างๆนะคะอย่างเช่น คำว่ากำมรอ พระธรรมรงค์อัมพันธ์อัมภัยไหหลำตำมะงงนะคะหรือเป็นคำแผงนะคะหรือเป็นคำแผงนะคะ เช่นนะคะคำว่า กำจายนะคะขยาย นะคะ กำจายนะคะแผงมาจากคำว่า ขจายนะคะจำรัดแผงมาจากคำว่าจรัดนะคะดำริแผงมาจากคำว่าตรินะคะ ต่อไป ถ้าเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะรูปศัพท์เดิมจะเป็นออ่างมอม้านะคะอย่างเช่น คำว่าอมาตย์ อมฤตนะคะ เดิมนั้นจะเป็นอามาตย์นะคะแล้วก็อมฤตนะคะก็จะเขียน ต่างกันนั่นเองนะคะแต่ก็สามารถเขียนได้ทั้งสองอย่างแต่มาจาก ภาษา อื่นเท่านั้นเองนะคะมาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ต่อมานะคะเป็นหลักการใช้ ไอ ไม้ม้วนไอไม้มาลายไอออ่างยอยักษ์และไอไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะ การใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ การใช้ สระไอนะคะมีดังนี้นะคะ 1. เขียนคำไทยทั่วไปซึ่งออกเสียงไอและไม่บังคับใช้ไม้ม้วนนะคะ อย่างเช่นคำว่าไกล ไข ใครใช้ไลแล้วก็ใส่นะคะอันนี้จะใช้นะคะ สระไอไม้มาลัยนะคะ 2นะคะคำ ที่มาจากภาษาอื่นนะคะคำที่มาจากภาษาอื่นนะคะ ซึ่ง ออกเสียงเป็นไอนะคะอย่างเช่นใครไพรชยน ไม่ ในไบเบิลนะคะ หลักการใช้สระไอ นะคะที่มีอ สระไอไม้มลายออ่างและยอยักษ์นะคะมีดังนี้นะคะ 1. เขียนคำภาษาบาลีสันสกฤตซึ่งผสมสระเอและมีตัวยอยักษ์ สะกดนะคะตัวยอยักษ์ตาม นะคะเช่น อสงเขยอสงไขย ภาคิเนยภาคิไนยนะคะหรือเชยกับชัยนั่นเองนะคะอุปเมยอุปไมยเวเนยเวไนนั่นเองนะคะ 2. เขียนตามความนิยมของไทยนะคะอย่างเช่น คำว่าไอยรานะคะที่แปลว่าช้างนะคะหรือไอครุปนะคะแปลว่าอียิปต์นะคะหรือไมยราบนั่นเองนะคะต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ การใช้ สระไอนะคะที่เป็นไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะมีดังนี้นะคะ 1. เขียนคำบาลีสันสกฤตซึ่งเป็นคำเรียงพยางค์และมีตัวยอยักษ์ตามนะคะอย่างเช่น นะคะ ชยะ ชัยนะคะ ชัยวินิจฉัยนะคะ อะไร หทัยนะคะ นะคะนอก ส่วนคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะในภาษาไทยนั้นนะคะมีอยู่แค่เพียง20คำเท่านั้นนะคะมีอยู่แค่เพียง20คำเท่านั้นนะคะ แล้วก็เพื่อให้จดจำได้ง่ายนะคะเพื่อให้จดจำได้ง่ายนั้นนะคะเขาก็จะแต่งมาเป็น โครง4สุภาพนั่นเองนะคะ ดังนี้นะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคลอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปรู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดีนะคะ คำที่ใช้สระไอใน บทกลอนนี้นะคะจะเป็นคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะ การเขียน คำว่าบัน ไม้หันอากาศนอหนูและบันลอหันนะคะ คำที่ใช้นะคะบันนำหน้าจะปรากฏในกาบต่อไปนี้นะคะนอกจากนั้นให้ใช้บันรอหันนะคะ นะคะ บันดาลลงบันได บันทึกให้ดูจงดีรื่นเริงบันเทิงมีบรรลือรั่นสนั่นดัง บันโดยบันโหยให้ บันเหินไปจากรวงรัง บันทึกถึงความหลัง บันเดินนั่งนอนบันดล บันกวดและรวดรัด บันจวบจัดตกแต่งตนคำบันนั้นฉงนละวังปนกับรอหันนะคะ มีอยู่เท่านี้เท่านั้นนะคะที่ใช้นะคะ บันไม้หันอากาศนอหนูนะคะนอกนั้นจะใช้บันรอหันเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหลักการใช้ไม้ยมกนะคะ หลักการใช้ไม้ยมกนะคะอันที่หนึ่งนะคะเราจะใช้ไม้ยมกนะคะแทนคำซึ่งเป็นคำชนิดเดียวกันนะคะอย่างเช่นแดงแดงดำดำนั่งนั่งนอนนอนนะคะสองใช้แทน ความซ้ำนะคะอย่างเช่นตะวันคล้อยลงคล้อยลงแทนตะวันคล้อยลงคล้อยลงนั่นเองนะคะเราจะ ใช้ไม้ยมกนะคะแทนคำว่าคล้อยลงอีกคำหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็น หลักการเขียนเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอน นะคะที่นิยมใช้นะคะกันในปัจจุบันนะคะ ก็มี อยู่ หลายตัวนะคะอันที่หนึ่งนะคะเป็นจุดนะคะเป็นจุดนะคะเราเรียกมันว่ามหัพภาคนะคะ มหัพภาคนี้นะคะเราใช้จบข้อความในประโยคนะคะและกำกับอักษรย่อนะคะอย่างเช่น อักษรย่อของโรงเรียนเรานะคะกจุดสจุดทจุดนั่นเองนะคะก็ย่อมาจากคำว่า กุสุมเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ ตัวที่สองนะคะเป็นเครื่องหมายลูกน้ำเล็กๆอยู่ ติดบรรทัดนะคะเราเรียกมันว่าจุลภาคนะคะจุลภาคนี้ใช้เว้นวรรคคำหรือข้อความในประโยคนะคะ ตัวที่สามนะคะเป็นจุดอยู่ข้างบนและเป็นตัวลูกน้ำอยู่ข้างล่างนะคะเราเรียกว่าอัตภาคนะคะเครื่องหมายอัตภาคนะคะเครื่องหมายอัตภาคนี้ใช้แยกข้อความซึ่งเป็นประโยค ซึ่งเป็น ประโยคขยายหลายๆประโยคออกจากกันให้เห็นชัดนะคะ ตัวที่สี่นะคะ ก็คือเครื่องหมายปรัชนีหรือที่เราเห็นกันโดยทั่วไปหรือรู้จักกันโดยทั่วไปก็คือเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะใช้บอกคำถามนะคะ ตัวที่5นะคะ เป็นขีดลงมานะคะแล้วก็มีจุดอยู่ข้างล่างนะคะเราเรียกมันว่าอัศเจรีนะคะเครื่องหมายอัศเจรีนี้นะคะ จะใช้บอกคำอุทานหรือความรู้สึกทางใจนะคะอย่างเช่นคำว่าเอ๊ะอุ๊ยนะคะก็แทนคำเช่นตกใจประหลาดใจนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นวงเล็บเปิดและวงเล็บปิดนะคะเอาเรียกมันว่านักขลิขิตนะคะนักขลิขิตนี้ใช้ขั้นข้อความอธิบายหรือขยายความข้างหน้านั่นเองนะคะก็คือมีคำอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะมีคำขยายความก็ข้อความที่ตัวขยายนั้นก็จะต้องใส่วงเล็บเปิดและวงเล็บปิดเอาไว้นั่นเองนะคะ คำที่7นะคะตัวที่7นะคะก็คือ เครื่องหมายคำพูดเปิดและเครื่องหมายคำพูดปิดในระหว่างเครื่องหมายคำพูดเปิดและปิดนั้นก็จะมีจุดๆๆอยู่ข้างในนะคะเราเรียกว่าเครื่องหมายอัญประกาศนะคะอัญประกาศนี้นะคะใช้ขั้นข้อความที่เป็นคำพูดของผู้อื่นหรือยกมาจากที่อื่นนะคะ8นะคะเป็นขีดนะคะที่อยู่ตรงกลางเชื่อมต่อระหว่างข้อความหน้ากับข้อความหลังนะคะเราเรียกมันว่าเครื่องหมายยติพังนะคะ ยติพังนี้ใช้แสดงการติดต่อของคำหรือพยางค์ที่แยกจากกันนั่นเองนะคะ ตัวที่9นะคะ ไม้ยมกนะคะไม้ยมกใช้ซ้ำคำวลีหรือประโยคนะคะ อย่างเช่นที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอย่างเช่นคำว่าดำดำแดงแดงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่10นะคะ เราเรียกมันว่าไปยาน้อยนะคะไปยาน้อยก็มีลักษณะคล้ายๆกับเลข9นั่นเองนะคะคล้ายๆกับเลข9นะคะเราเรียกว่าไปยาน้อยนะคะไปยาน้อยนี้นะคะจะใช้ย่อคำที่รู้จักกัน โดยทั่วๆไปนั่นเองนะคะอย่างเช่นกทม นะคะย่อมาจากกรุงเทพมหานครนะคะแต่แทนที่เราจะเขียนว่ากรุงเทพมหานครมันยาวเกินไปเวลาเราเขียนเราต้องการความเร็วนะคะเราก็จะย่อลงมาเหลือแค่เพียงว่ากรุงเทพแล้วก็มีปยาน้อยอยู่ข้างหลังนะคะก็เวลาอ่านก็จะอ่านว่ากรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะตัวต่อไปนะคะ ตัวที่11นะคะ ไปยานใหญ่ ไปยานใหญ่ก็จะเขียนเครื่องหมายไปยานน้อยตัวรอลิงแล้วก็ตัวไปยานน้อยอีกตัวหนึ่งนะคะติดต่อกันเราเรียกว่าไปยานใหญ่นะคะใช้ละข้อความตอนปลายหรือตอนกลางนะคะใช้ละข้อความว่ามันยังมีข้อความที่ต่อจากนี้ไปอีกมากมายนั่นเองนะคะ ตัวที่12นะคะ12นั้นเป็นจุดๆๆนะคะอยู่ใน บรรทัดนะคะเราเรียกมันว่าไข่ปลานะคะไข่ปลานี้ใช้ละข้อความที่ไม่ต้องการนะคะ13นะคะขีด2ขีดเราเรียกว่าเครื่องหมายเสมอภาคหรือสมพลนะคะใช้บอกความเท่ากันนะคะตัวต่อไปขีดอยู่ข้างล่างนะคะเราเรียกว่าสัญญาประกาศใช้เน้นความสำคัญหรือให้ผู้อ่านสังเกตเป็นพิเศษนะคะต่อไปนะคะบุพสัญญานะคะใช้แทนคำหรือข้อความที่อยู่ข้างบนนะคะ มหัสสัญญาใช้ย่อหน้าขึ้นบรรทัดใหม่และก็วรรคนะคะใช้แยกคำหรือความที่ไม่ต่อเนื่องกันนะคะเราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนสะกดคำมาเยอะแยะมีอยู่มากมายนะคะครูก็จะสรุปนะคะว่าในการเขียนสะกดคำนะคะต้องใช้ภาษาเขียนนะคะเราไม่ใช้ภาษาพูดนะคะ จะให้เข้าใจความหมายกันได้ต้องกำหนดตัวอักษรเป็นหลักเพราะตัวอักษรนั้นเป็นเครื่องหมายที่ใช้แทนคำพูดนะคะเพราะฉะนั้นการเขียนสะกดคำจึงเป็นส่วนสำคัญในการใช้ภาษานะคะถ้าเขียนผิดความหมายก็เปลี่ยนไปหรืออาจไม่มีความหมายก็ได้นั่นเองนะคะ การศึกษาหลักเกณฑ์ในการเขียนคำลักษณะต่างๆจึงเป็นสิ่งที่ควรฝึกฝนนะคะสังเกตและก็จดจำเพื่อนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นนะคะครูก็จะให้ใบงานนักเรียนนะคะไปทำนะคะเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็สวัสดีค่ะ